โดนจัดหนักตอนบวชนะ
แต่จะหมดตอนโปะขนาดนั้น
ไปดิไปดิไปดิ
พร้อมยัง บอกบอกบอกหรือยังว่าวันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราจะมาจัดหนัก จัดให้สาสมใจกันเลยทีเดียว โผโผโผ เดี๋ยวโดนเล่น
กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องโปะก่อน
ก่อนตะกี้ชวนโปะปุ๊บเล่นเลย
กล้องมีไฟนะ
เดี๋ยวปิดไง
เดี๋ยวนะพอ พอโปะปุ๊บเดี๋ยวกูจุด
ก็มือปิดนะ
เทียนเสียงทีวี
รอไว้ก่อน
เอ้าโป๊ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Happy birthday.
อุ้ยเยอะ
เฮ้ยถ่ายรูปมาดิ
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ไปล้างหน้าก่อนไปเจ้าบ้าน
เฮ้ยกินเลยใส่หมวกกันน็อกเลย
กูว่ารู้ทันเลยเหี้ย
พี่อ้นเกือบเปิดโทรศัพท์
<laughs>